สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะ วันนี้มาถ่ายบรรยากาศของโบสถ์นี้ให้ดูค่ะ ก็จะมี วันนี้แดดดีนะคะ จะมีคนมายืน มานั่งเล่นนะคะ กินไอติม กินกาแฟกัน จะเป็นน่าจะเป็นโบสถ์เก่าแก่นะคะ ไม่ได้ทำการ อาจจะเป็นเอ่อ เหมือน information เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยว ตรงนี้ก็จะมี จักรยานให้เช่านะคะ ตรงนี้จะเป็นจักรยานให้เช่า พอดีว่ามีคนนั่งอยู่เยอะเลยไม่กล้าถ่ายเขา ซ้ายมือตรงนี้ก็จะมีคนนั่งอยู่นะคะ เลยไม่กล้า โผล่ออกไปมาก นี่ก็จะเป็น คอนโด ที่พักอาศัยของผู้คนนะคะ มีหลาย มีหลายไอหลายตึกเลยค่ะคอนโด หลากสีนะคะ สีไม่เหมือนกัน เดินออกมาตรงนี้ก็จะเป็น โรงแรมที่ป้าพักนะคะ เออโรงแรมมียี่สิบสองชั้น ป้าก็อยู่ ชั้นที่สิบเก้านะคะ บรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็น ที่จอดรถจักรยานให้เช่านะคะ นี่ข้างโรงแรม ข้างโรงแรมที่ป้าอยู่ก็จะเป็นอันนี้เป็น สโมสรของฟุตบอลนะคะ เมื่อคืนที่ป้ามาก็มีการแข่งฟุตบอล ชื่อสมาคมโรเซนเบิร์กนะคะ โรเซนบอร์ก เมื่อคืนนี้เสียงอื้ออึงเลยนะคะ เสียงเชียร์ฟุตบอล ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ขายตั๋วนะคะ อันนี้ขายตั๋ว ตัวนั้นก็จะเป็นทางเข้านะคะ